안녕하세요ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมา unboxing ในอัลบั้ม Repackage ของน้องดีมในอัลบั้ม Hello Future ค่ะเย้ ซึ่งอัลบั้มจะมีสองปกนะคะ ก็คือปกอ่า Hello แล้วก็เป็น ปก Future นะคะอ่ะเราต้องบอกว่าปก Hello อ่ะเราไม่ได้คาดหวังว่าจะได้การ์ดใครนะคะ แต่ว่าปก ปก Future อ่ะตัวเนี้ยเราอ่ะอยากได้การ์ดพี่เนอร์มาก แล้วคือพี่เนอร์ต้องมาหาเราแล้วเราอ่ะ แกะตัว โปสเตอร์ไปแล้ว แล้วเราก็ได้โปสเตอร์ที่เราต้องการจริงๆนะคะ เออ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะอัลบั้ม Hello ก่อนนะคะ วันนี้ <laughs> จิซองยีนาวาดาจิซองยี วันนี้เรามีผู้ช่วยนะคะทุกคน <laughs> วันนี้เรามีผู้ช่วยนะคะ เราแบบอ้าวตายหาแล้ว จิซองยี จีซองยี แต่ว่ามีความรู้สึกว่าน้องแฮชานจะมาหาเราอีกนะคะ ทุกคนมันแกะยากมากเลย มา จีซองยีนาวาดา โอ้ยฉันแกะไม่ได้ทะนุถนอมอะไรเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอัลบั้ม นะคะ นี่ก็จะเป็นข้างหลังก็จะแบบนี้สายรุ้งสวยงามกรุบกรีบ แล้วก็จะมีซองมาให้แบบนี้ นะคะ นี่แล้วก็นี่ มีโปสเตอร์น้องยิ้ม น่ารักกรุบ เออ เราจะมาแกะก่อนนะคะว่าข้างในเราได้อะไรบ้าง ซึ่ง ข้างในมันก็จะมีโพลารอยด์ โปส โปสโปสเตอร์ แล้วก็มีการ์ดว้าย <laughs> ฉันแกะฟาด เดี๋ยว โอ้ย โอ้ยนอ คนมันต้องใช้ความพยายามและความใจเย็นอย่างมากในการแกะอันเนี้ย ตึ๊บ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนค่ะ โอ้ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโปสเตอร์เราได้ใครบ้าง เต้นเต้น สามสองหนึ่งเจ็ด
ดูหน้าน้อง ดูหน้าน้อง
แล้วคือแล้วคือเพื่อนอีชันนะคะ ก็คือแกะเบอร์นี้ก็คือสั่งมาด้วยกันกับเพื่อนนะคะสี่อัลบั้มเออ แล้วทีเนี้ยเปิดมาแล้วมันได้โปสเตอร์พี่เนอร์ด้วยแต่เราก็
ได้น้องหญิงแน่ๆเลยอ่ะ
อันนี้เรามาดูว่าเราจะได้ใคร ไปค่ะสามสองหนึ่ง ตอนเพื่อนนี้ฉันเปิดอ่ะไม่ได้โปสเตอร์พี่โน่สองอันแล้วการ์ดข้างในอ่ะได้แจมเหลิน แล้วมาแล้วมาลักษณะนี้ด้วยการแบบ ด้วยการแบบได้โปสพี่โน่สองอัน ฉันว่าการ์ดก็ไม่น่าจะ ก็ไม่ก็ไม่น่าจะพ้นแจมเหลิน เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน อ่ะ อันนี้เป็นตัวรีซึน เดี๋ยว เดี๋ยว ปิดไว้ก่อน เดี๋ยว อ่ะ อันนี้เป็นตัว แทททู เอ้ย แฮนน่าเนาะ เออ ก็จะเป็นลายนี้สวยงาม ปิดไว้ก่อน สวย เมื่อกี้ใครบอกส่วนโพลารอยด์นะคะ เราได้ โอ้ my god โอ้ยแล้วนี่ก็เป็นโพลารอยด์ใบที่เราอยากได้ด้วยนะเยี่ยโอ้ยลูกฉันมาหาแล้ว น่ารักน่ารัก สวย เห็นไหม เจมิน อุ้ย
อุ้ย
แต่ได้เจมินแต่ได้เจมินกับเจโน่โอ้โห พี่โน่รักมาก เชี่ยแต่เพื่อนเราก็ได้การ์ดเจมินนะคะ แต่ว่าได้เป็นเอเจนต์ได้อีน้องอินจุน เชี่ยได้น้องโพลารอยด์ โอเค การ์ดก็จะได้แบบประมาณนี้นะคะทุกคน เย้ ไปทุกคน อ่า เดี๋ยวเราไปดูตัว photobook กันก่อนนะคะ ใน photobook อันเนี้ยบัม Hello นี่ก็จะเป็น ตืด นี้ เออ น่ารักกรุบแล้วก็ข้างในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า photobook ข้างในจะเป็นยังไง เนี่ย
สีสวย
เออ บัมแบบสดใสมากแบบ Hello อนาคตมากทุกคน เออ
อืมโอเค
ถ่ายเทียหน้าแล้วกัน โอเค น้องมาเจมินอุ้ยน่ารักมาก ตัว photobook อันนี้คือแบบน่ารักมากทุกคน น่ารักแบบน่ารักจริงๆ น่ารักแบบไม่ได้แอบอิงใคร ดูน้องอินจุนสิ ทุกคนมันน่ารักมาก เราจะไปกันอย่างเร็วๆนะคะ นี่ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย เป็นการ UNBOXING ที่แบบว่าอะไรวะเนี่ย
อินจูน
โอ้โห ดงเหลิน ช่วงนี้เลยดงหลงเขาแรงนะคะ ลากี้ นี่ โอ้โห เจมินน่ารักมาก ดูน้อง ทุกคนเราจะกลับกล้องนะคะ เราจะกลับกล้องจะได้เห็นแบบ เออ เป็นเซตคู่อย่างนี้ เออ อย่างนี้หุยดี photobook ของ World Hello คือแบบ คอนเซ็ปต์ photo น่ารักมาก อินจุนน่ารักมาก สดใสมาก นี่ โอ้ย ลูกน้อยกอยใจของฉัน เนี่ย เนี่ย โอ้ยจิรากิ ปาเคียวตะ โอ้ยน้องแอนน่ารักมาก ขอดิ อันนี้ก็จะเป็นตัวแบบรายละเอียดอยู่ในตัวอัลบั้มเลยนะ ไม่มีแผ่นแยก อันนี้ตัว มันจะมีคอนเซปต์บั้มละสอง สองคอนเซปต์ อันนี้ก็จะเป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งนี่ โอ้เจมินแบบ แม่เจมินปังมาก ปังไม่ไหวอุ้ยจนแบบ ดี
อินจุนบั้มนี้สวยนะ
เออ แม่ง ดูดิ เฮีย ทำไมแบบน้องดีขนาดนี้ ดูพี่มาร์ค โห หน้านี้ดี อุ้ยน้องเลิกก็น่ารักอ่ะเรื่องนี้เออ ที่ซองก็ดี ดีมาก ดีมากหมดเลยคอนเซปต์นี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวแผ่นซีดี ที่มากับบัม โอ้ย แกะไม่ได้ทุกคน นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ อันนี้จบแล้วเวอร์ Hello เดี๋ยวเราไปแกะ World Future กันต่อค่ะ